เด้ สวัสดีลูก
สบายดีจ้าพี่น้องเอ
สบายดี
สบายดีจ้าพี่น้อง
เด้อนนท์ก็โอ้ยเก่งอะไรลูกค่อย
อ่ะสบายดีลูกสบายดีลุงป้าเด้อ
สบายดีซะลูก
คุณย่า
ห้องเพิ่นกินข้าวน้ำแน่ลูกกินข้าวน้ำเด้อว่าสิ
คุณย่าลูก มา เออพี่น้อง
เด้ถูกยา หาน้ำตาทั้งเพียง กินกับน้ำไม้ต้มพี่น้องมัน
มาเด้อจ้าพี่น้องมากินข้าวนำกันกับ
มาเด้อพี่น้อง
อีแม่กับน้องสาวพี่น้อง
อนนท์ซื้อน้ำไม้ต้มมากินปั้นเช้า
ทำไมต้มกับต้มเป็ด
เด้ อาลูกหละอันนี้
กับต้มเครื่องในพี่น้องมาเด้อจ้ากินข้าวเช้านำกัน
โอ้เอากินกิน
กับน้องอนนท์น้องอนนท์กะ แห้งน้ำไม้ต้มอยู่พี่น้อง ก็ด้นละบ่ได้
เอาลูกอ่ะ
พอน้องอนนท์พี่น้องน้องอนนท์กะ
กินข้าวเออมามา
บ่ได้มาทักทายสบายดี เอฟ ซี ด้นเลย คิดฮอดน้องอนนท์อยู่บ่จ้า ให้น้องอนนท์ก็คิดฮอด ลุงป้าบ่สุกูสุคน <laughs> พี่น้องแฮงใหญ่แฮงดื้อ <laughs>
แซ่บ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 
น้องอนนท์
นนท์เอ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาลูกละอ่ะ
เพิ่นกะย่าง เริ่มแข็งเติบแล้วพี่น้อง ย่างลบไปลบมาบางเทื่อก็อาจสิล้มน้ำเด็กน้อยก็ ก็มีเจ็บแน่เลยพี่น้อง
แซ่บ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  แซ่บเออแซ่บ
<laughs> ฮะย่างเซไปเซมา แม่ก็ปล่อยเพิ่นย่างลบไปลบมา <laughs> หันมาพี่ลูกมาพี่
เด้อเด้ออย่าน้องเด้อ
มาพี่มา น้องอนนท์ออกมาเบิ่งแบ่พี่น้อง <laughs>
ไอ้แม่จะลูกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซะ
แอะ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 ลูกไรแบ่หันหันหัน
เฮ้ยเฮ้ย
มักแต่แต่ได้พี่น้องกับแบ่นี่
เฮ้ยเฮ้ย
ไปไหลแบ่ไปไหลแบ่
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยคนเมาเหล้า
<laughs> คือคนเมาเหล้านี่พี่น้องเพิ่นเฮียนย่างเด้
ไล่แม่บ่ลูกใส่แม่
ก็ให้เพิ่นเฮียนย่างเองแหน่พี่น้อง เพิ่นจะได้ย่างแข็งย่าง ย่างได้ไว ขึ้น พอคันใจแต่แม่จูงนี่ก็ ลูกก็สิย่างบ่เป็นจักเทื่อ แน่ๆแต่ก็เบิ่งน้องนนท์ไปนำย้าน เพิ่นล้มเจ็บ <laughs> พาเพิ่นมาเล่นน้ำยาก็หลายมื้อเติบแล้วพี่น้องเพราะว่า สามิงเบากุ้งก็ได้ขึ้นมาเบิ่ง เพิ่น ไถดุดดินปรับระดับหน้าบ้าน มาแล้วก็ให้น้องนนท์อยู่กับอีแม่ กับน้องสาวกับสามิงกับเขาไปแล้วก็ ออกมาจอบเบิ่งลูกนำ ลุกขึ้นยืนย่างมา <laughs> น้องนนท์ครับมา มาหาแม่มา หาแม่เร็ว หาแม่เร็ว มาเร็วลูก เร็ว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  ไปแล้ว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 พี่น้องไปแล้วหัน <laughs> ไปแล้วผู้บ่ได้อยู่หม้องเก่าเด้อ ไอ้ยิ้มรอยิ้มรอยิ้มรอ ทุญา ทุญาลูกทุญาทุญาทุญาเออเพิ่นเห็นเอื้อยมาพี่น้อง <laughs> สวัสดีล่ะ
สบายดี
เอ้ย น้องสาวเพิ่นมาลาลิ้นพี่น้อง กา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 เฮ้ยทุญาลูกทุญา ทุญาสวัสดีครับสวัสดีครับ
เด็ก โอ้ยจะมันงามเลย
เห็นแต่แขวจีเหลี่ยมเด้อพี่น้องแขวมัน เดี๋ยวนี้ดื้อเลย หยอกใส่พ่อแม่พี่น้อง น่า <laughs>
กินแล้วข้าวมก กินแล้ว เอาไปแล้ว เขาไปใส่รถได้ขนม
เออ เป็นก็อยากใส่น้ำมูอีกบ่นี่
จะมันใจล่ะ
ได้ลูกใส่แขนเขาซะ
ใช่เลยพี่น้อง คืออิหยังลูกคืออิหยังนี่ มันคืออิหยังลูก เออส่งอาไป ส่งอาเด้อ
บ่
สวัสดีครับสวัสดีครับ ใหญ่เป็นผู้บ่าวแล้วเด้อจ้าพี่น้องน้องนนท์ใหญ่แล้วเด้ ใหญ่แล้วใหญ่แล้วใหญ่เป็นบ่าวแล้ว จะไหนก็ไปไถหน้าให้เขานี่เด้อไถหน้าเนาะตักตอกเนาะ
ก็มามันไม่เสร็จ
ใช่ลูก คุณย่าลูกสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับแจ้อ่าคุณย่าลูกคุณย่า
เวลาอยู่
คุณย่าเด้อ อันใดลูก คุณย่าคุณย่าอืมคุณย่า คุณย่า คุณย่าเร็ว
เออเงินเจ้าก็มันค่ะ
คลิปนี้สมิงกะที่ขอลาไปก่อนนะจ๊ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอานนท์รัชนนท์แหน่เด้อจ้าพี่น้อง ลาไปก่อนจ้าพี่น้องอยู่ดีแม่งเมื่อสักครู่ทุกคน นนท์ครับ